ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆที่รับชมคลิปนี้นะฮะหรือว่าที่หาคลิปนี้ เจอนะครับดูหน่อยก็ดีนะครับผมตอนนี้เป็นไอเดียสำหรับ คนที่มีพื้นที่น้อยนะครับพื้นที่จำกัดนะครับก็วันนี้ผมจะนำเสนอ นี่ฮะการทำรั้ว นะฮะ แต่ก่อนไม่มีรั้วครับผมผมจะทำเป็นรั้วเล็กๆนะครับไว้เป็นสัดส่วนว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับปลูกผักสวนครัว นะครับ ผักสวนครัวเอาไว้กิน ประจำนะครับที่เราชอบกิน เราทำอาหารต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกกะเพราพริกโหระพา ข่าตะไคร้อะไรพวกนี้นะครับ หรือจะ ก็ผมเคยนำเสนอไอเดีย เมื่อ สองสามวันที่แล้วนะครับก็คือปลูกกล้วยนะครับ เนี่ยที่ผมปลูกกล้วยไม่รู้ตายหรือเปล่าครับผมที่ผมซื้อมาจาก ราชดานะครับผม นะครับเป็นดำหมดแล้วนะครับยังไม่ขึ้นอะไร ถ้ามันตายก็ต้องหา ต้นใหม่มาปลูกนะครับเป็น กล้วยหอมทองนะครับปทุมนะครับผมนี่ฮะ ผมจะปลูกก็ไอเดียเป็นลักษณะนี้ พอผมจะปลูกกล้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะมี กระเพรานะครับ เสร็จแล้วก็มีพริกนะครับปลูกผสมผสานไปเลย แล้วก็มีโหระพานะครับ แล้วก็กระเพรานะครับ โอ้ต้นนี้ตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอามาแซมใหม่นะครับ แล้วก็พืชใต้ดินก็มีนะครับ ก็จะเป็น กระชายนะครับผมชอบกินกระชายผมก็เอามาเสียบเสียบนี่ฮะกระชาย ยังมีหัวกระชายอยู่นะครับ ก็ผมจะเอามาเสียบในนี้เลยกระชายนะฮะก็คือพืชใต้ดิน พืชบนดินก็มีพวกนี้นะครับ แล้วก็มีมะเขือนะครับนี่ฮะมะเขือสวยงาม ส่วนที่ผมทำวันนี้ก็ ผมจะทำเป็นรั้วเลยนะฮะให้เป็นสัดส่วนว่าพื้นที่ตรงนี้ ผมจะปลูกผักสวนครัวในพื้นที่ ก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่านะครับนี่ฮะกว้างนะครับ โดยเป็นแล้วก็มา ย่อย นะประมาณเมตร เมตรคูณสองเมตรนะครับ แต่ว่าเนี่ยประมาณเมตรกว่าคูณ ยาวก็ประมาณสองเมตรกว้างก็เมตรกว่า สำหรับตอนนี้ ที่แรกผมปลูกมะละกอใส่ใน ล้อรถยนต์ยางรถยนต์นะครับ แต่ว่ามัน ไม่ประสบผลสำเร็จผมเลยเอาออกไปเลย แล้วถ้าเป็นมะละกอต้องปลูกลงดินดีกว่า ตรงนี้ผมจะปลูกมะละกอนะครับตรงที่เดิมเลย นะครับอันดับแรกก็คือ เราต้องหาเศษวัสดุหรือว่าเศษปุ๋ยนะครับ ผมก็ไปเอา นี่ สดๆเลยนะครับนี่ ใบไม้นะครับไปกวาด ใบมะม่วง นี่ฮะ นี่ใบไม้ใบมะม่วง ใบอะไรก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยหมด นะครับก็ผมจะใส่ใบไม้ในนี้เลย นี่ ใส่ใบไม้ก่อน เราก็หาเศษใบไม้นะครับ เศษ ใบไม้หรือว่ากิ่งไม้เล็กๆก็ มาเลยนะครับผมนี่ไปเอาเศษใบไม้มา แล้วก็มีดินนะครับ นะครับโรยเข้าไปนะครับให้มันผสม กับใบไม้นะครับ ถ้าใส่แต่ใบไม้นี่มันย่อยสลายยากนะครับ ต้องมีดินทีนี้เวลาฝนตกมา หรือว่าเรารดน้ำไปอ่ะ ดินนี้จะไปย่อยสลายซึ่งมันจะมีจุลินทรีย์อยู่ จะย่อยสลายใบไม้ อัตโนมัติเลยนะครับนี่ฮะ ทำโดยวิธีง่ายๆนะครับผมไม่ต้องคิดมาก นี้ดิน ดินที่ผมปลูกมะละกอนะครับ ดินอย่างดีเลยนะครับ ผสมกับใบไม้เดี๋ยวผมจะหามะละกอมาใส่ มาปลูกใหม่นะครับนี้จะปลูก ลงดินโดยตรงนะครับ ทำดินไว้ก่อนประมาณนี้ เนี่ย เสร็จแล้วก็จะมีเศษหญ้าด้วยนี่เศษหญ้ากองโต เศษหญ้านี้ผมก็ ให้มันแห้งก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปใส่เลยปุ๊บมันมีเศษหญ้าบาง บางชิ้นมันยังไม่ตายนะครับจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีรากขึ้นมางอกขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางกอง ให้เศษหญ้ามันแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่นะครับเศษหญ้าก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนี่ฮะ เศษหญ้ากองใหญ่ อันนี้รีโนเวทพื้นที่ก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่แคบ นะก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้ ใบไม้อีกสัก เยอะนะครับ มาวางเป็นกองเยอะเลยนะครับ ถ้าได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ดินกลบเข้าไปนะครับ แล้วก็หา ผัก มาปลูกเสริมได้เลย เดี๋ยวใบไม้นะฮะเศษวัสดุต่างๆมันก็ย่อยสลายเองอัตโนมัติ ของมันนะครับผม นะฮะ ประมาณสองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือนพวกนี้มันจะย่อยสลายเองนะครับ สองเดือนกว่าๆนะครับมันจะย่อยเป็นลักษณะนั้นนะครับนั่นก็เป็นใบไม้เหมือนกัน นะครับที่ผมทำมาแล้วก็เอามาปลูก นะครับ พอเดี๋ยวดูต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ปลูกลงดินแล้ว ผมมะละกอนะครับบอกไว้ก่อน ปลูกมะละกอในยางรถยนต์ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ผมปลูกมาสาม สามต้นนะครับสาม สามยางรถยนต์นะ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ คือต้นมันไม่โตเท่าที่ควรเพราะว่ารากมันไม่เดินมันเดินได้น้อย เพราะฉะนั้นมะละกอเราต้องปลูกลงในดิน นะครับ ตรงนี้ผมจะหามะละกอพันธุ์ดีมาปลูกใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่สำหรับ ไม่รู้ที่เป็นรั้วที่ผมทำใหม่ ซึ่งไม้ผมหมดนะครับ ไม้ผมหมดได้แค่ข้างเดียวเดี๋ยวฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นยัง นะครับเอาฝั่งเดียวไปก่อนได้แค่ฝั่งเดียวนะจะเป็นแถวอย่างนี้ นะซึ่งสวยงามนะครับ พื้นที่จะรกนิดหนึ่งเพราะว่ายังไม่เคลียร์ทางนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ก็ให้ดูเป็นไอเดียเนี่ยแค่นี้เองนะครับพื้นที่ ผมคิดคิดว่าปลูกกินได้ทั้งปีเลย นะครับผมจะปลูกพืชที่เป็นหัว ก็คือกระชายนะครับผมชอบกิน ชอบมาทำน้ำกระชายน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวนะครับไว้กินนะครับมันจะช่วยแก้ไข้หวัด แล้วก็ช่วยต้านโรคต่างๆนะครับผมกินแล้วสุขภาพเราดีนะฮะร่างกายแข็งแรง นะครับ แล้วก็พืชที่เป็นหัวแล้วก็มีพริกกะเพราโหระพาพืชสวนครัวต่างๆเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ให้เต็มเลย นะครับผมตอนนี้กำลังทำดินนะครับ ก็เอาดินเอาใบไม้มาใส่ก่อนนะครับผมนี่ใส่ประมาณนี้ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ นะครับขอคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ